สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำปลาหมึกเด้อค่ะ
หูตำปลาหมึกมื้อนี้มีหลายโตแรงเด้อค่ะมื้อนี้จวดๆจ๊าดๆนำกันเด้อค่ะ
จัดจาดคือหยังน้องวุ้น
จวดๆจ๊าดๆไงก็แบบจวดจ๊าดอะเข้าใจปะ
อืมเข้าใจ
อ๋อ
อืม
เป็นไงเอ่ยจวดบ่คะ อืม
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 คือหยังคะ
ตาปลาหมึก
ปลาหมึกมีตานำติคะ
นี่
ตาปลาหมึกนี่ชื่อหยังคะ หรือว่าซุมเราเข้าใจคนละความหมาย อืม
ปลาหมึกกินหยังเป็นอาหาร
นู่นก็อันนี้น้องวุ้นบ่ทราบคือกันค่ะว่าปลาหมึกกินหยังเป็นอาหาร อืมตัวแรก
น้องวุ้นรู้บ่ว่าอันเขาเอิ้นว่าหมึกหยัง
หมึกกล้วย
หมึกเด้ง
มันชื่อว่าหมึกกล้วย ตอนเช้าก็กินตำกล้วยนำพ่อดำค่ะ ตอนเย็นตอนบ่ายตอนแลง ก็ได้กินปลาหมึกกล้วย อืม
อื้อหือ
จะต้องดีดตาด้วยค่ะ อืม อืม
มื้อนี้น้องวุ้นให้จักโลคะ
ให้ล้านโลเลยค่ะ อืม
อื้อหือ
เป็นยังไงบ้าง
แซ่บบ่น้องวุ้น
กินคู่มื้อก็ได้
อื้อหือ บ่จักโตแล้วน้องวุ้น
อันนี้ตัวที่สอง มันกินมันแต่สามนาทีแรกแล้ว ถือว่าปลาหมึกมื้อนี้แซ่บนะคะน้องอยากกินปลาหมึกไปตลอดชีวิต แต่ การกินปลาหมึกนี่ถ้าอยากให้มีความสุขก็ต้องกินนำเอื้อวายบ่ซั้นก็กินนำพ่อดำนะคะ
คือบ่กินกับแม่นก
เอ้า แม่นกเพิ่นท้องบ่ค่อยดีค่ะ ก็เลยอยากกินนำเอื้อวายกับพ่อดำมากกว่า ถ้ามื้ออื่นเป็นไปได้น้องวุ้นอยากเฮ็ดปิ้งปลาหมึกสู่พ่อดำกับเอื้อวายกินค่ะ หรือว่าจะเป็น อาหารทุ่งนาก็ได้ อย่างเช่นหอยเนาะ ก้อยหอย ต้มหอยค่ะ
คือบ่เอาปลาแซลมอน
อาหารทุ่งนาไง
เอาปลาแซลมอนก็อยู่ในนอกนา
ถ้าเป็นไปได้อีกนะ มื้ออื่นอ่ะ อยากต้มน้องวัวสู่กินได้อย่างเนี้ย เพราะมันหิวอ่ะ อยากกินต้มน้องวัวกับพ่อดำกับเอื้อวายมื้ออื่นนี่
แม่นกมักกินแต่คือบ่กินกับแม่นก
หรอ
อืม
แม่นกกินบ่เก่งแม่นกกินบ่แซ่บ
เออก็กินบ่แซ่บ
พี่ก็ว่าเป็นหมู่ไง
ให้หมูตัว อื้อหือ
ได้ยินเสียงรถแมคโครบ่เมื่อกี้นะแบบดังโคตร
มีแต่เด็กน้อยเดะเบิ่งรถแมคโคร
อลีน่ะ
อืม
เอ้อว่าอิ่มยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ
อือหือเอ้อว่าเบิดบ่เนี่ย
บ่เบิดค่ะ เกือบเบิดเกือบเบิด
ค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล นำเด้อค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องซื้อของช่วย บ่ว่าสิเป็นแคบหมู หมูยอ ส้มตีนงัว ส้มตีนหมู น่องวัว น่องควาย เด้อค่ะ
ถ้าอยากซื้อนี่เฮ็ดจั่งใดคะ
ทักแชต แอดไลน์ หรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ได้เด้อค่ะ
อืม
หรือว่า
ทางเรามีบ้านเขียวนำแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ หรือว่าถ้าพี่น้องแบบบ่ทันใจก็โทรมาเลย
โอ้โฮ โทรเลยติคะ
แม่นค่ะ
ว้าว <laughs> ค่ะ ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ